คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะเรามีไม้ม็อบพร้อมถังปั่นรุ่นใหม่นะคะมาแนะนำกันด้วยค่ะซึ่งสามารถแยกน้ำสกปรกกับน้ำสะอาดออกจากกันได้ด้วยนะคะจะเป็นยังไงพาไปชมค่ะ
คุณผู้ชมค่ะพูดถึงถังปั่นถูบ้านเมื่อก่อนทิพย์ใช้แบบปั่นน้ำเดียวกันค่ะวันนี้มีตัวช่วยดีๆในการถูบ้านให้สะอาดทุกครั้งที่ถูกับไม้ม็อบพร้อมถังปั่น Green House รุ่น Flat Spin ค่ะเพียงแค่กดแต่ละครั้งถือเป็นการซักแล้วก็ปั่นหมาดไปในตัวและพอกดไม้ลงไปก็จะปั่นสิ่งสกปรกออกไปในช่องด้านข้างซึ่งแยกช่องกันนะคะจากนั้นค่ะตัวถังก็จะสูบน้ำสะอาดขึ้นมาซักล้างให้กับผ้าม็อบของคุณให้สะอาดง่ายๆแค่นี้เองในส่วนของด้ามม็อบนะคะเราสามารถปรับเอนนอนได้ตามใจชอบและตัวแป้นม็อบนะคะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาตัวผ้าม็อบเนี่ยดักจับฝุ่นได้ดีมากๆตัวถังนะคะน้ำหนักเบาทนทานไม่แตกง่ายมาพร้อมกับการรับประกันถึงหนึ่งปีเต็มค่ะในเซ็ตประกอบด้วยไม้ม็อบพร้อมถังปั่นและมีผ้าม็อบไมโครไฟเบอร์หนึ่งผืนวันนี้ให้คุณผู้ชมซื้อหนึ่งเซตแถมฟรีทันทีอีกหนึ่งเซตและยังไม่พอแถมผ้าม็อบไมโครไฟเบอร์เพิ่มให้อีกสี่ผืนรวมมูลค่าสินค้า สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทแต่วันนี้เราให้คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นโทรเลยนะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หก ค่ะ
โอ้โหทั้งสะดวกสะอาดใช้งานง่ายแบบนี้ก็ต้องรีบโทรมาสั่งซื้อกันแล้วนะคะ